วิธีดูคนที่เข้ามาส่อง Facebook ของคุณ ก่อนที่จะดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
Whoa. Yeah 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 whoa oh oh สบายดีเฮ whoa.
สวัสดีครับผม DRAGON LIKE นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูคนที่เข้ามาส่องใน Facebook ของเรามากที่สุด แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปใน Facebook ก่อนครับ แล้วก็เลือกตรงเขต3เขตเนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา แล้วกดตรงคำว่าตั้งค่าครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาอีกครับ หาคำว่า Story เห็นแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดตรงคำว่าความเป็นส่วนตัวของเรื่องราว ปกติไอ้จุดฟ้าๆที่มันอยู่ตรงช่องกำหนดเองอะครับ ของทุกคนมันจะอยู่ตรงสถานะไม่ก็เพื่อนครับ แบบนี้ แต่ให้ทุกคนมาเลือกตรงคำว่ากำหนดเองนะครับ เลือกเลย มันจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้นะครับ นี่คือรายชื่อเพื่อนที่เข้ามาส่องใน Facebook ของเรามากที่สุดครับ คนที่อยู่บนหัวแปลว่าคนนั้นชอบมาส่อง Facebook ของเรา เรียงลำดับครับ หัวลงมา แล้ววิธีดูเพื่อนคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนของเรา แล้วเขามาส่อง Facebook ของเรามากที่สุด ทำตามวิธีนี้ครับ ให้ทุกคนเลือกคนไหนก็ได้ครับ เลือกคนไหนเลย เนี่ยในช่องเนี้ย ผมจะเลือกคนนี้แล้วกัน กดติ๊กถูกเข้าไปครับ แล้วก็ปัดขวามาครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ แล้วก็ดูครับรายชื่อคนไหนที่ไม่ได้ติ๊กถูก ที่ติ๊กถูกไปแล้วมันไม่มีในคำมันไม่มีในช่อง มันไม่มีคำว่าติ๊กถูกในเนี้ยแปลว่าคนนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนของเราครับ งงไหมอ่ะ ไม่งงเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
Whoa. Yeah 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 whoa oh oh สบายดีเฮ whoa oh oh.